พี่คิตตี้ลูกค้าจะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวจัดเซตให้หน่อยได้ไหม
โอเคสร้อยแหวนสร้อยข้อมือต่างหูเนาะ
ไว้ครบเลย
โอเคเขามีธีมสีอะไรปะ
ธีมสีแดง
ธีมสีแดงเออเลิศนั้นโอเคเริ่มที่แหวนก่อนเลยดีกว่าเราจะใส่แหวนแบบไปเกินหน้าเกินตาเจ้าสาวไม่ได้นะคะเดี๋ยวเพื่อนไม่ครบเอาวงนี้วงแรกเลยเป็นวงนี้นะเพชรบาเกตป้าทุกคนคือแบบวิ้งแล้วคือสวยมากแล้วน่ารักด้วยชิ้นที่หนึ่งตัดสองชิ้นให้ลูกค้าเลือกดีกว่าจะได้แบบเผื่อให้ลูกค้ามีตัวเลือกด้วยวงนี้ดีกว่าก็จะหวานๆด้วยนะคะจุกล้อแบบนี้ทุกคนใส่ทุกวันได้เลยแล้วดูดีด้วยนะคะแพงมาก
ลูกค้าขอไม่เกิน 60,000
โอเคสร้อยข้อมือถ้าใส่แหวนบาเก็ตอยากให้ใส่คู่กับสร้อยข้อมือเพชรแถวตรงนี้ส่วนถ้าใส่แหวนกระจุกล้อมนะคะน้องบีมเอานี้ที่ไหนลูกนี่ชิ้นนี้เลย อันนี้คือหรูมากนี่นะคะเป็นกำไลเพชรแถวกระจุกล้อมต่อไปสร้อยคอนี่ต้องชิ้นนี้กระจุกล้อมแล้วก็ต้องกระจุกล้อมให้หมดสวยมากปรับความยาวได้ด้วยจะใส่สั้นจะใส่ยาวเซตนี้นะคะ3ชิ้นสร้อยคอน้องมินิจังดีกว่าสร้อยคอเข้าเซตค่ะสร้อยคอแบบเล็กๆน่ารักเราก็ต้องไปให้สุดนะคะนี่บาเก็ตเข้าเซตกันคู่นี้หรือคู่นี้ก็ได้แต่คิดที่เลือกคู่นี้ดีกว่าก็กระจุกล้อมมาวันนี้เรื่องนี้ดีกว่านี้สวยกว่า ปึ้งปึ้งนี้ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะคะแล้วก็เซตนี้แสนต้นๆนะคะแล้วทุกคนคิดว่าคุณนิชาจะเลือกแบบไหนระหว่างเซตที่1เป็นบาเกตหรือว่าเซตที่2เป็นกระจุกหรูหราแบบนี้เม้นมานะคะใครทายถูกมีของรางวัลให้ด้วย